สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ใน Question and Answer ปุจฉาวิสัชนาของ Westminster นะครับ คำถามที่ยี่สิบสามครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพระคริสต์ทรงปฏิบัติหน้าที่อะไรบ้างในฐานะเป็นผู้ไถ่บาป พี่น้องครับเราเรียนรู้จากเมื่อครั้งที่แล้วนะครับว่า พระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแต่ว่ามีสามสถานภาพนะครับก็คือผู้เผยพระวจนะ ปุโรหิตและกษัตริย์พี่น้องต้องจำให้ดีๆนะครับผู้เผยพระวจนะหรือเรียกว่าประกาศกหรือเรียกว่าผู้พยากรณ์ ปุโรหิตนะครับหมายถึงมหาปุโรหิตที่นำเครื่องบูชาเข้าไปถวายในอภิสุทธิสถานปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น และ กษัตริย์หมายถึง King of Kings จอมกษัตริย์นั่นเองขออนุญาตทบทวนนะครับ พี่น้องครับ จาก สี่ห้า ครั้งที่ผ่านมานั้นเราได้เรียนรู้ว่าพวกเราทุกคนนั้นก็จะต้องเลียนแบบพระเยซู ในการที่จะสะท้อน ความเป็น ผู้เผยพระวจนะสะท้อนความเป็นปุโรหิตและสะท้อน ความเป็นกษัตริย์ที่ร่วมครอบครองกับพระเยซูนะครับนี่คือการร่วม ร่วมเข้าไปนะครับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของผู้เผยพระวจนะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของปุโรหิตและเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกษัตริย์ครับ ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้นะครับมีทั้งคนที่สัตย์ซื่อและไม่สัตย์ซื่อ ซึ่งพระเจ้าทรงมีน้ำพระทัยในการสำแดงความจริงจากคนเหล่านั้น คนสองประเภทนี้นะครับไม่เหมือนกัน พี่น้องครับคนประเภทแรกก็คือคนที่ไม่สัตย์ซื่อนะครับ ถ้าผู้เผยพระวจนะที่ไม่สัตย์ซื่อ พระเจ้าก็ประทานพระวจนะ แท้ ไม่ได้ กลายเป็นพระวจนะเทียมครับ ถ้าปุโรหิต ไม่สัตย์ซื่อ พระเจ้าก็ไม่สำแดงการอภัยโทษ แน่นอน ถ้า เป็นกษัตริย์ที่ไม่สัตย์ซื่อ พระเจ้าก็ไม่สำแดง ความเป็นแบบอย่างในการเชื่อฟัง พูดง่ายๆก็คือถ้าเราไม่สัตย์ซื่อก็จะไม่มีใครเชื่อฟังเรา พี่น้องครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าผู้เผยพระวจนะ ก็คือพวกเราเนี่ยมีความสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าพระเจ้าก็จะประทานพระวจนะแท้ให้กับพวกเรา ถ้าพวกเรา ทำหน้าที่ปุโรหิตที่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้านำคนมาถึงพระเจ้านำการคืนดีมาถึงพระเจ้านำการอภัยโทษมาจากพระเจ้า พี่น้องครับเราก็จะเห็นผลว่ามีการอภัยโทษบาป มีการ ที่ยอมรับพระเยซูต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเป็นพระเจ้าเป็นพระช่วยรอดก็คือการรับเชื่อ นั่นเอง ถ้าเราเป็นกษัตริย์ที่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้า พระเจ้าก็จะ ประทานผู้ที่จะติดตามเราผู้ที่เราจะสร้างเขาให้เป็นสาวกของพระองค์ พี่น้องครับ มีทางเลือกนะครับเราจะสัตย์ซื่อ เราจะทำอย่างสัตย์ซื่อหรือไม่ บางคนทำครับแต่ไม่สัตย์ซื่อ บางคนก็ทำตามหน้าที่แต่เราเองนั้นพี่น้องครับเราจะต้องเป็นคนที่สัตย์ซื่อและไม่เพียงแต่ทำตามหน้าที่เดินกิโลเมตรแรกเท่านั้นเราจะต้องเดินกิโลเมตรที่สองก็คือเดินด้วยการตอบสนองพระคุณด้วยการสำนึกเดินด้วยการสำนึกในพระคุณของพระเจ้า พี่น้องครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในเช้าวันนี้ที่ผ่านมานั้นเป็นการทบทวนนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ขอให้เราร่วมใจกันที่จะนมัสการพระเจ้าเพลงที่ห้าสิบสี่ของชีวิตคริสเตียนนะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกนะครับให้เราร่วมกันนมัสการพระเจ้าด้วยกันครับ
พระเจ้าทรงเป็นวิญญาณใครนมัสการพระองค์ ต้องกระทำด้วยวิญญาณ และด้วยความสัจจะ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ให้ช่วยคนบาปเพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์ไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร์อันไม่รู้จักตาย พระคริสต์ตรัสว่าถ้าใคร ไม่ได้บังเกิดใหม่จะเห็นแผ่นดินพระเจ้าไม่ได้ เว้นแต่ ได้เกิดใหม่ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ให้ช่วยคนบาปเพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์ไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร์อันไม่รู้จักตาย เราเป็นหนทางชีวิต และเราเป็นความจริงไม่มีผู้ใดรู้จักพระเจ้า เว้นแต่มาถึงเรา เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ให้ช่วยคนบาปเพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์ไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร์อันไม่รู้จักตาย
พี่น้องครับเพลงนี้ก็มาจากเพลงพระธรรมในพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อสิบหกนะครับก็คือเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก พี่น้องครับพระเจ้าทรงรักเราครับ ในเช้าวันนี้นะครับเนื้อหา ก็คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงปฏิบัติหน้าที่อย่างสมบูรณ์ เมื่อพระองค์ทรงอยู่ในโลก เรื่องนี้ผมได้พูดไปแล้วนะครับเมื่อครั้ง ที่แล้วก็คือเมื่อวานนี้นะครับได้พูดถึงว่าพระเยซูได้ทรง ปฏิบัติหน้าที่ทั้งสามประการ ก็คือผู้เผยพระวจนะปุโรหิตและกษัตริย์ แนวนองเดียวกันครับ พระเยซู สร้างคริสตจักรแท้ขึ้นมา เมื่อพระเยซูสร้างคริสตจักรแท้ขึ้นมา พี่น้องคงจำได้นะครับพระเยซูได้ตรัสกับเปโตรว่า เราคือศิลา พระเยซูกำลังเปรียบเทียบว่าพระเยพระเยซูนั้นเป็นศิลาหรือเป็นภูเขาที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ แต่ในขณะที่เปโตรพระเยซูทรงเรียกท่านว่าเพทรอสซึ่งหมายถึงก้อนหินเล็กๆก้อนหินเล็กๆ พระเยซูบอกว่าบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ นั่นหมายความว่าพระเยซูทรงสร้างคริสตจักรที่เที่ยงแท้คริสตจักรแท้ของพระองค์ ไว้โดยมีรากฐานก็คือองค์พระเยซูคริสต์นั่นเอง พี่น้องครับในเช้าวันนี้นะครับ เราจะต้องเรียนรู้ว่าไม่มีคริสตจักรไหนครับที่ perfect สมบูรณ์ ไม่มีคริสตจักรไหนที่ไม่ยอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า แน่นอนครับ คำว่าไม่ perfect สมบูรณ์หมายความว่าไม่มีคริสตจักรไหนที่ มีความเรียกว่าเรียบร้อยดีนะครับ ทุกอย่างไม่มีครับเพราะว่าคริสตจักรนั้นเป็นที่รวมของคนบาปทั้งสิ้น ในเวลาเดียวกันครับคริสตจักรแท้เอง ต้องยอมรับว่าพระเยซู ทรงเป็นรากฐานของคริสตจักรคริสตจักรไหน ที่ไม่ยอมรับว่าพระเยซูทรงปฏิบัติหน้าที่ทั้งสามประการ ที่ได้กล่าวมาแล้วก็คือผู้เผยพระวจนะปุโรหิตและกษัตริย์คริสตจักรนั้นเป็นคริสตจักรเทียมเท็จครับ ผมขออนุญาตพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับคริสตจักรไหนที่ไม่ยอมรับพระเยซูคริสตจักรไหนที่ไม่ยอมรับว่าพระเยซูทรงปฏิบัติหน้าที่ทั้งสามประการก็คือผู้เผยพระวจนะปุโรหิตและกษัตริย์คริสตจักรนั้นไม่ใช่คริสตจักรแท้เป็นคริสตจักรเทียมเท็จครับ พี่น้องครับคริสตจักรในยุคพันธสัญญาใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นคริสตจักรยุคแรกเลยนะครับก็คือในศตวรรษที่หนึ่ง ทุกคริสตจักรอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับ ไม่สมบูรณ์แบบหรอกครับ บางคริสตจักรนั้นก็จะมีความเชื่อ หรือการตีความนะครับมากบ้างน้อยบ้างกว่าคริสตจักรอื่น พี่น้องครับเราจะมาดูว่าองค์ประกอบของคริสตจักรแท้นั้นคืออะไรบ้าง พี่น้องครับจำง่ายๆนะครับก็คือมีสามประการเลียนแบบสถานภาพทั้งสามสถานภาพของพระเยซูก็คือ ประกาศกหรือผู้เผยพระวจนะ ปุโรหิต ซึ่งก็หมายถึงมหาปุโรหิต และกษัตริย์ซึ่งหมายถึง King of Kings นะครับ พี่น้องครับคริสตจักรแท้นั้นจะต้องสอนพระวจนะของพระเจ้าครับเป็นประกาศกของพระเจ้า หลักคำสอนของคริสตจักรต้องมาจากพระวจนะของพระเจ้าครับ เพื่อที่จะให้เราทราบถึงความบาปให้มนุษย์ทราบถึงความบาปและผลของความบาป และให้ได้ทราบถึงแผนงานแห่งความความรอดของพระเจ้า แผนงานแห่งการช่วยกู้แผนงานแห่งการช่วยให้รอดของพระเยซูคริสต์คริสตจักรอื่น ที่สอนสมาชิกด้วยหนังสืออื่นหรือคัมภีร์อื่นเช่น สิทธิชนยุคสุดท้ายก็คือพวกมอร์มอนหรือ Latter-day Saints พวกนี้เป็นคริสตจักรเทียมเท็จครับไม่ใช่คริสตจักรแท้ เพราะว่าเขาไม่ได้สอนพระวจนะของพระเจ้าหกสิบหกเล่มก็คือพระคริสตธรรมคัมภีร์ อย่างสัตย์ซื่อ แล้วก็ใช้ Book of Mormon หรือคัมภีร์มอร์มอนนั้นมาเป็นหลัก แทนที่จะใช้พระพระคัมภีร์ พระคริสตธรรมคัมภีร์เป็นหลัก พี่น้องครับผมขออนุญาตทบทวนว่าพระคริสตธรรมคัมภีร์นั้นมีทั้งหมดหกสิบหกเล่มนะครับ เราเรียกว่า Bible the Holy Bible นะครับซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้า หกสิบหกเล่มนี้แบ่งเป็นสามสิบเก้าเล่มในพระคัมภีร์เดิม และยี่สิบเจ็ดเล่มในพระคัมภีร์ใหม่ ฉะนั้นอะไรที่เพิ่มเติม เข้ามานะครับเป็นเล่มที่หกสิบเจ็ด หกสิบแปดหรืออะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เป็นของปลอมทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น คริสตจักรไหนครับที่ไม่ได้สอนพระวจนะของพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อคริสตจักรไหนที่ เพิ่มเติม คัมภีร์อื่นหรือคำสอนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์คริสตจักรนั้นเป็นคริสตจักรเทียมเท็จ พวก Modernist ก็เหมือนกันนะครับ Modernist ก็คือพวกหัวสมัยใหม่ นะครับหรือพวกเสรีนิยมพวก Modernist นี้ ก็ ไม่ได้ใช่เป็นคริสตจักรแท้ของพระเจ้าอีกเหมือนกันเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาปฏิเสธปฏิเสธ การอัศจรรย์ ปฏิเสธ เรื่องการเป็นขึ้นจากความตาย ปฏิเสธคำสอนหลักของพระคัมภีร์ พวกนี้นะครับสามารถที่จะพูดได้เลยครับว่า ไม่ได้เป็นคริสตจักรแท้ครับ ประการที่สองครับคริสตจักรแท้นั้นจะต้องดำเนินการประกาศสร้างสาวก อย่างถูกต้องคริสตจักรนั้นต้องดำเนิน การที่จะนำคนมารับความรอดนำคนเข้าสู่การไถ่บาปนำคนเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ในฐานะเป็นปุโรหิตของพระเจ้าคริสตจักรนั้น มีบทบาทครับหรือว่าเรากำลังทำบทบาทของการเป็นปุโรหิต นะครับเลียนแบบพระเยซูคริสต์ นั่นนะครับคือคำหมายคำว่าคริสตจักรแท้ในฐานะของปุโรหิตก็คือนำการอภัยโทษบาปมาถึงมวลชน คริสตจักรจะให้ผู้เชื่อลูกหลานของเขานั้นรับบัพติศมา จัดพิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์ เป็นการประกาศพระนามของพระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ถ้าใครก็ตามที่ไม่ได้ทำตามพระมหาบัญชา นะครับคริสตจักรนั้นไม่ใช่เป็นคริสตจักรปุโรหิตครับ เป็นคริสตจักร เทียมเท็จ เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาไม่ได้ดำเนินการประกาศการสร้างสาวกการอภิบาลศิษย์อย่างถูกต้อง นะครับนี่เป็นประการที่สอง ประการที่สามครับคริสตจักรแท้ของพระเจ้านั้น ต้อง เชื่อฟัง ต้องรักษาวินัย ต้องฝึกฝนชีวิตของคริสตสมาชิก เพราะอะไรครับเพราะว่าคริสตจักรนั้น อยู่ภายใต้การปกครองของ King of Kings นะครับก็คือคริสตจักรนั้นจะต้องมีการเชื่อฟังครับ ผู้ปกครองของคริสตจักรหรือผู้นำคริสตจักรจะต้องดูแลจิตวิญญาณของสมาชิก ต้องตักเตือนสมาชิกในเรื่องคำสอน ต้องสอนสมาชิกได้ ต้องสร้างสาวกได้ ต้องดำรงตนอยู่ในหลักคำสอน และจะต้องปกป้อง หลักคำสอนหรือคำสอนที่ ถูกต้องไว้ และปฏิเสธ คำสอนที่ไม่ถูกต้อง ดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้า พี่น้องครับ ถ้ามีใครก็ตามที่ยืนยันจะยึดถือหลักคำสอนที่ผิด ประพฤติตัวผิดคริสตจักรแท้จะไม่อนุญาตให้เขาเป็นสมาชิกของคริสตจักรครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าคริสตจักรนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของ King of Kings นะครับผู้นำคริสตจักรนั้นเป็นตัวแทนของพระเจ้าครับ ที่จะรักษาความบริสุทธิ์ของคริสตจักร รักษาจุดมุ่งหมายของคริสตจักรวัตถุประสงค์ของคริสตจักร จะต้องรักษาวินัย ของคริสเตียนของคริสตสมาชิกในคริสตจักร พี่น้องครับเราเองนั้นจะต้องไม่แยกทั้งสามหน้าที่ออกจากกันครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญ และหน้าที่ทั้งสามอย่างนี้นะครับสำคัญเท่าเทียมกันด้วย ไม่สามารถละเลยอย่างใดอย่างหนึ่งได้ครับ ในการที่เราจะยอมรับพระเยซูเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอด เราจะต้องยอมรับทั้งสามประการของพระเยซู ก็คือพระองค์ทรงเป็นผู้เผยพระวจนะ พระองค์ทรงเป็นมหาปุโรหิตและพระองค์ทรงเป็น จอมกษัตริย์ และสิ่งนี้เองครับทำให้เราทั้งหลายจะมาถึงความรอด ทำให้เรานั้นเติบโต ทำให้เราทั้งหลายนั้นเป็นสาวกของพระเยซู พี่น้องครับขอให้เราเข้าใจเรื่องนี้อย่างถูกต้องถ่องแท้ เราเองจะได้ชัดเจนในการรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรครับ พี่น้องครับจากตรงนี้ผมขออนุญาตที่จะนำสู่การปฏิบัตินะครับ ภาคปฏิบัติก็คือ ตัวผู้สอนเองตัวเราเองนั้น จะต้องรับการชำระ จากพระโลหิตของพระเยซูเสียก่อน เราจะต้องมีท่าทีแห่งการกลับใจใหม่ได้ตลอดเวลา เมื่อพระวิญญาณได้ทรงเตือนผ่านพระวจนะของพระเจ้า เราเองนั้นจะต้องดูแลชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราให้ถูกต้องชอบธรรมให้เรียบร้อยเสียก่อน และเราจะสามารถสร้างสาวกต่อไปได้ นั่นคือสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญ ของผู้นำคริสตจักรหรือผู้ที่สอนคนอื่น เช่นเดียวกันครับเมื่อผมแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้า ทุกครั้งเลยครับ ผมก็ต้องกลับมา จากการ ตรวจสอบตัวเอง ทูลขอพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะ ตรวจตาจิตใจ ของผมเอง เพื่อที่จุดประสงค์ต่างๆแรงจูงใจต่างๆท่าทีต่างๆในใจนั้นจะเป็นไปด้วยความถูกต้องชอบธรรมบริสุทธิ์ ขอพระเจ้าช่วย ให้ทุกสิ่งอย่างนั้นที่ไม่บริสุทธิ์พระเจ้าจะชำระ ด้วยการสารภาพบาปของเราครับ และนี่คือพระคุณของพระเยซูเจ้านี่คือสิ่งที่ดีงามสิ่งที่สูงส่งของพระเยซูที่พระองค์ได้ทรงมีอยู่เป็นอยู่และประทานให้กับเรา ขอขอบพระคุณพระเจ้านะครับขอพี่น้องได้มีโอกาสที่จะอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ ที่ พระวจนะของพระเจ้าหลักข้อเชื่อที่เกี่ยวข้อง กับ ความเป็น ผู้พยากรณ์ ความเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเยซู ความเป็นมหาปุโรหิตของพระองค์ และความเป็น จอมเจ้านาย พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด จอมกษัตริย์ ขอบคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์หลาย ได้มีโอกาสรู้จักกับพระองค์ และเป็นพระคุณของพระองค์ ที่พระองค์ได้ทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้า พระองค์ได้ทรง เลือกข้าพระองค์ทั้งหลาย และเมื่อถึงวาระเวลาพระองค์ก็ทรงเรียกข้าพระองค์หลายให้ออกมา เป็นข้ารับใช้พระองค์ ขอขอบพระคุณพระองค์ ขอการทรงนำของพระองค์มาถึงพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ในเช้าวันนี้และตลอดทั้งวันนี้ ขอมอบถวายชีวิตให้เป็นเครื่องบูชาให้กับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นชีวิตแห่งการนมัสการพระเจ้าในทุกลมหายใจ ขอขอบคุณพระองค์ กราบทูลอธิษฐาน มอบซึ่งกันและกันไว้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ